เถรานุเถระทุกรูปนะครับแล้วก็เจริญพรโยมอาจารย์สนทุกท่าน พระชื่อพระพงศักดิ์กิตปาพิญโย ปัจจุบันอยู่วัด ยานสุธารามกำลังจะย้ายวัด ไปอยู่ในค่ายทหาร เพราะว่าไปเป็นอาจารย์สอน ก็ ทำไมถึงทำโรงเรียนวิถีพุทธ อาตมาเรียนจิตวิทยา เรียนพุทธจิตวิทยา เรียนจิตทั้งพุทธจิตวิทยาแล้วก็จิตวิทยาทั้งสองศาสตร์เลย เจอปัจจุบันนี้เจอเคสที่เด็กนักเรียนฆ่าตัวตายถี่มาก นักเรียนฆ่าตัวตาย นักเรียน เป็นโรคซึมเศร้า นักเรียน รักในวัยเรียนตีกัน นักเรียนมีพฤติกรรมเบี่ยงเบนจะเจอเยอะมาก แล้ว ที่ทำไมพระได้เจอ เพราะว่าคุณครูโรงเรียนที่ได้เป็นโรงเรียนวิถีพุทธ ที่พระได้ไปอบรมไปตรวจเยี่ยม มีเบอร์ก็โทรมาปรึกษาโทรมาอะไร พระจึงเห็นว่าโรงเรียนวิถีพุทธเนี่ยจะเป็นเกราะป้องกันเด็กนักเรียนได้ในอนาคต อย่างน้อยให้เขาได้รู้จัก มีสติ มีศีลมีสมาธิ มีปัญญา มีสติในการที่จะยึดเหนี่ยวตัวเอง ไม่ให้ตัดสินใจด่วนตัดสินใจทำอะไรที่ผิดไปไวกว่าเดิม เพราะว่าโรงเรียนวิถีพุทธหลายๆโรงเรียนพอคุณครูโทรมาพระบอกว่าคุณโยมใช้วิถีพุทธไหมเขาบอกว่าใช้เด็กนักเรียนมีพฤติกรรมที่ดีขึ้นก็เลยบอกว่าให้เด็กฝึกสมาธิฝึกอะไรก็คุณครูก็บอกว่าเด็กดีขึ้นอย่าง พฤติกรรมการก้าวร้าวก็ เริ่มดีขึ้น พระจึงคิดว่าเนี่ยแหละคือเกราะป้องกันอนาคตที่ดีที่สุด เพราะว่า ในอนาคตนักจิตวิทยาได้คิดกันไว้ว่า ต่อไปเราจะเจอเด็กที่ฆ่ากันตายเยอะขึ้นแน่นอน เราจะเจอเด็กสิ่งที่เราไม่เคยเจอคือการกราดยิงในโรงเรียน อนาคตเราอาจจะเจอ และอะไรที่เป็นเกราะป้องกันได้ คือโรงเรียนวิถีพุทธหรือโรงเรียนที่มีคุณธรรมจริยธรรม จะเป็นเกราะป้องกันได้ในอนาคต พระจึงคิดว่าพระยังจะทำ โรงเรียนวิถีพุทธเนี้ย เรื่อยๆจนกว่าจะเลิกทำแต่ก็ ถามว่ายังจะทำอยู่ไหมในการอบรมเด็กก็ยังจะทำจนกว่าพระ จะหมดเขาเรียกว่าหมดบุญจากการเป็นพระหรือว่า ไม่มีแรงแล้วก็จะ อันนั้นถึงจะเลิกทำฝากไว้เท่านี้
นานเจ้าค่ะอีกนาน
ทุกรูปครับและขอเจริญพรนะข้าราชการบำนาญผู้ทรงคุณค่าผู้ทรงคุณวุฒิ
ทรงคุณค่า
บุคลากรทางการศึกษา ทั้งมจรและสพท อาตมาภาพพระมหารันกันตาจารี ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ ทำไมถึงต้องมีวิถีพุทธ ก็เนื่องด้วยว่าอาตมาได้ผ่านการบ่มเพาะมาจากสถาบันคือมหาจุฬา ปริญญาตรีปริญญาโทและเป็นพระสอนศีลธรรมเป็นพระธรรมทูต ที่ว่ามาเข้าโรงเรียนวิถีพุทธนี้ก็ได้มีโอกาสได้มาเข้ารับการอบรม เมื่อรุ่นที่5นะประมาณปี57และก็มีโอกาสได้มา เรียนรู้ในด้านคัดเลือกเอกสารด้วยแล้วก็
เอาไปหมดเลย
ในด้านเชิงประจักษ์ด้วย ก็ถือว่าเป็นการพัฒนาตนเองด้วยแล้วก็เห็นคุณค่าของวิชาพระพุทธศาสนา ที่เราเป็นคนไทยมีศาสนาพุทธเป็นที่พึ่ง แต่ว่าเราไม่ได้นำมา ใช้ในวิถีชีวิตประจำวันเพราะคุณค่าของพุทธศาสนาที่แท้จริงก็คือสอนทุกอย่างตั้งแต่เกิดจนตายไม่ว่าในด้านการกินการอยู่การดูการฟังพฤติกรรมพัฒนาบุคลากรตั้งแต่เด็กถึง ผู้บริหารประเทศก็ถือว่าเราเห็นคุณค่าประโยชน์ตัวนี้เราก็ต้องการอยากจะกระจายให้แก่เด็กและเยาวชนโดยเฉพาะที่เราโครงการวิถีพุทธเนี่ยเราจะไปใช้พัฒนาบุค เขาเรียกว่าเด็กและเยาวชนเนี่ยให้เขาเห็นคุณค่าที่แท้จริงอย่างที่เราเห็นและก็นำไปปฏิบัติก็ขออนุโมทนาผู้ที่ ถึงแม้ว่าเกษียณแต่ว่าความรู้ไม่เกษียณ
อืม
อยู่วัดสุวรรณารามราชวรวิหารบางกอกน้อย ก็
อืม
ได้เข้ามาทำเกี่ยวกับวิถีพุทธตั้งแต่สมัยสมัครเรียนพระ นิเทศรุ่นแรกคือน่าจะปี56 57และทำไม ต้องทำวิถีพุทธเพราะเห็นความสำคัญนะ เพราะว่าโลกทุกวันนี้มันเจริญ แล้วก็ วิชาการต่างๆสาขาต่างๆมันก็เจริญ แล้วก็พวกเมื่อเทคโนโลยีมันเจริญสื่อต่างๆมันเจริญอบายมุขมันเจริญอะไรยาเสพติดมันเจริญก็จะเจริญตามมาด้วยฉะนั้น ก็เลยเห็นความสำคัญว่าคุณธรรมจริยธรรมมันก็ต้องเจริญไปด้วยควบคู่กันไปแต่ถ้าหากว่า วิชา จริยธรรมศีลธรรมมันไม่มา อบายมุขหรือยาเสพติดพวกนี้มันมาแล้วมันก็จะเกิดปัญหา สังคมในสังคมปัจจุบันฉะนั้นก็เลยเห็นความสำคัญวิถีพุทธเราก็เลยเอาที่เป็น คุณธรรมจริยธรรมหรือศาสตร์พุทธศาสนา มาใช้มาควบคู่กับ ศาสตร์ต่างๆเพื่อให้สังคมจะได้ขนานไปด้วยกันขอ เจริญพร
ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดโพพุทธานเลขานุการเจ้าหน้าเขตบางบอน พระนิเทศวิถีพุทธรุ่น1 10 ปีจะเข้า10 ปีปีนี้ ที่รู้จักคำว่าวิถีพุทธมาใหม่ๆก็ไม่รู้อะไรหรอกก็มานั่งจัดเรียงเอกสารลงทะเบียนนี่แหละคล้ายๆกันนี่แหละ พอได้ออกไป ประเมิน ทำงาน จึงรู้ว่า ไอ้สิ่งที่กำลังทำอยู่เนี่ยมันไม่ใช่งานใหม่ แต่มันเป็นงานที่เคยสัมผัสมาแล้วแต่วัยเด็ก เช่น นั่งสวดมนต์กับยาย นั่งสวดมนต์กับครู ไหว้พระ ไหว้ครู ไหว้แม้แต่ภารโรงผู้ใหญ่บ้าน ใครที่เป็นผู้ใหญ่เดินผ่านต้องไหว้หมดในหมู่บ้าน นั่นเป็นงานเก่า แต่เพียงแต่ว่า หยิบขึ้นมา เรามาเขียนคำว่าโครงการ มันก็คล้ายๆกับแปลงผักอะ คล้ายๆกับแปลงผัก แปลงผักแปลงหนึ่ง มันก็ปลูกได้ชนิดหนึ่งเหมือนกับว่าโครงการหลายๆอย่าง โครงการวิถีพุทธสุจริตพอเพียงอะไรเหล่านี้ ถ้าเราชอบผักอะไรเราก็ปลูกผักนั้น แต่ปรากฏว่า วิถีพุทธเนี่ย มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่มันขาดไม่ได้สำหรับชาวพุทธ ถ้าเราขาดวิถีพุทธ ชาวพุทธก็อยู่ไม่ได้ นั่นเองมันก็จะกลับกลายเป็นอย่างหนึ่ง ส่วนที่ เขาบอกว่ามีอย่างอื่น มาลุกมาล้ำของเราก็เหมือนวัชพืช ต้นไหนมันลุกมาเราก็ถอนแล้วก็เด็ดออกไปเราก็เหลือไว้เฉพาะผักที่เราที่กินได้ กินไปเพื่อบำรุงชีวิตก็เหมือนเอาธรรมะ มาบำรุง ซึ่งเด็กควรจะไม่ใช่เด็กอย่างเดียว ทุกคนที่เป็นชาวพุทธควรจะทำแล้วเราหน้าที่เป็นพระทุกวันต้องถามตลอดว่า หน้าที่ของพระคืออะไร คำว่าสวดมนต์อย่างเดียวใช่ไหมนั่งหลับตา ถ้านั่งหลับตาอย่างเดียวก็ไปอยู่ในถ้ำไม่ต้องออกมายุ่งกับใคร แต่หน้าที่ของพระก็คือหน้าที่ในการจรรโลงแล้วก็บำรุงทรัพยากรชาวพุทธให้มันอยู่จนกว่าเราจะสิ้นชีวิตก็พอ ส่วนเราสิ้นชีวิตไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่ใช่เรื่องของเรา เพราะฉะนั้น คือทำหน้าที่ของชาวพุทธให้ดีที่สุดเท่านั้น จึงต้องมีวิถีพุทธยืนอยู่ทุกวันนี้จนกว่าเราจะชีวิตจะหาไม่แค่นั้น
อยู่ขอนแจ้งจังหวัดอุทัยธานี ครับ ในส่วนตัวของอาตมาแล้วเนี่ยเล็งเห็นว่าการเป็นโรงเรียนวิถีพุทธเนี่ยมันจะช่วยส่งเสริมเยาวชนของเราได้ดีเหมือนกัน ครับเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ย หลายโรงเรียนเนี่ยเน้นวิชาการ นะมากแต่ไม่ได้ในส่วนของคุณธรรมจริยธรรมและศีลธรรม ครับ ไม่ได้นำคุณธรรมจริยธรรมศีลธรรมเนี่ยนำวิชาการแต่ตอนนี้เราเอาวิชาการนำสิ่งเหล่านี้อยู่ทำให้เด็กนักเรียนเนี่ย ในแต่ละระดับชั้นเนี่ยประถมก็ดีมัธยมก็ดีอุดมศึกษาก็ดีมีแต่ปัญหาที่เกิดขึ้น กระทรวงก็ดีหรือว่าทางชุมชนก็ดีต้องมานั่งแก้ปัญหาในสิ่งนี้ นั้นเราอาตมาเล็งเห็นว่าการที่มีโครงการโรงเรียนวิถีพุทธเนี่ยเป็นสิ่งที่มันสามารถตอบโจทย์ของ การศึกษาได้ดี ก็อยากจะสนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมในจุดนี้ด้วย
นมัสการค่ะ
ถวายความเคารพ แล้วก็เจริญพร
นี่มานั่งนี่
ท่านคณะกรรมการ ทุกท่านอาตมาภาพพระมหาวิมลโชติธัมโม ตอนนี้ก็บวชมาจะเข้าพรรษาที่38นี้แล้ว อย่างนิดหน่อย
บางคนอายุยังไม่ถึง38
ก็ ได้ทำงานในส่วนของการ ฝึกอบรมครูในโรงเรียนวิถีพุทธในส่วนของ วิปัสสนา ที่ทำงานแล้วก็ บางครั้งก็ทำงานใน เรื่องของการประเมินเชิงประจักษ์ บ้าง แต่ทำไมต้องมีวิถีพุทธนะ อันนี้ก็ต้องบอกว่า มันเป็นวัฒนธรรมเป็นรากฐานชีวิตของคนไทยเลย พอดีได้ไปเรียนเสริมในเรื่องของวัฒนธรรมศาสตร์จากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม จะทำให้เราเข้าใจเลยว่าวิถีพุทธเนี่ยมันเป็นวัฒนธรรมเป็นรากฐานวิถีชีวิตของคน ทำไมมันจะต้องมีก็มันเป็นรากฐานต้นไม้ที่ขาดรากมันก็ตาย เพราะฉะนั้นถ้าขาดวิถีพุทธเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างล้มเหลว ทั้งในเรื่องของชีวิต ทั้งในเรื่องของ สิ่งทั้งหลายที่จะมา ประมวลกันเข้า เพราะนั้นบอกได้คำเดียวว่าวิถีพุทธเนี่ย จำเป็นจะต้องมีและคงอยู่ตลอดไป พูดสั้นๆ
พระณรงค์เดชอาภิมุตโตเป็นผู้ช่วยเจ้าวาดวัดหนองช้างจังหวัดกาญจนบุรีแล้วก็เป็นผู้ประสานงานประชาคมวิถีพุทธจังหวัดกาญจนบุรีซึ่งได้ตั้งขึ้นเมื่อประมาณ2 เดือนที่แล้วได้มั้งอาจารย์ได้ไหมที่ไปประชุมด้วยเนาะ
3 เดือนกว่าครับ
อะไร 3แล้วเหรอ
3กว่าเพราะว่าติดโควิดอยู่3 เดือนครับ ติดโควิดอยู่3
3เดือน
เดือน
ก็ทำงานวิถีพุทธมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2550 ตอนนั้นเป็นคุณธรรมชั้นนำก็ทำมาเรื่อยๆแต่วิถีพุทธชั้นนำรุ่นที่1จนถึงปัจจุบัน ที่บอกว่าทำไมเราต้องมีวิถีพุทธต่อไปก็เพราะว่า โรงเรียนอยากจะให้โรงเรียนทั่วๆไปเนี่ยได้เป็นโรงเรียนวิถีพุทธเพื่อจะให้ เยาวชนในโรงเรียนต่างๆเนี่ย ได้ซึมซับความเป็นวิถีพุทธนำไปใช้ในชีวิตประจำวันโดยใช้คุณธรรมจริยธรรมแล้วก็ใช้สติในชีวิตประจำวันได้ รวมถึงการนำหลักธรรมเนี่ย ไปดำรงชีวิตให้ถูก ที่ถูกทางถ้าเกิดว่าไม่มีสติในการดำรงชีวิตเนี่ยมันก็อย่างที่อาจารย์บอกบางคนบอกว่าอะไรนะฆ่าตัวตายใครบอกนะเมื่อกี้ ก็คือเราใช้สติใช้ความเป็นวิถีพุทธ นำไปใช้ในชีวิตประจำวันถ้าเกิดว่าเราไม่มีตรงนี้เนี่ยเยาวชนก็จะได้เรียนรู้แต่ความเก่งความเก่งไปแต่ไม่มีคุณธรรม อย่างน้อยวิถีพุทธก็จะได้ซึมซับตรงนี้เพื่อให้เด็กนำไปใช้ในชีวิตประจำวันในอนาคตต่อไปได้เจริญพร
ขอบคุณค่ะ